สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับผม เมื่อวานก็ไปทำคลิปมาแล้วก็อัพลงใน YouTube นะครับ แล้วก็ ที่ผมบอกว่า ได้กลิ่นขนุนสุกนะครับ ก็เลยเมื่อวานไปเจอลูกหนึ่งครับเนี่ย น่าจะเป็นเอ่อทองประเสริฐนะครับ เพราะว่าลูกหนึ่งประมาณ หกเจ็ด กิโลได้นะครับ <coughs> ก็ ผมไม่เคยกินนะครับต้นนี้ นะครับ ก็เนื้อโอเคอยู่นะครับเนี่ย ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อนะครับ เนื้อเนื้อสวยดีนะ ลูกหนึ่งประมาณหก หกถึงเจ็ดกิโลนะครับ ก็เดี๋ยว แกะนะครับ แล้วก็ พาไปแจกเพราะว่ากินไม่หมดนะครับ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนกิน นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ฝนตกครับผม ตกแต่เช้ามืดเลยนะครับ เสี่ยป๊อกตัดหญ้าตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับโน่เสี่ยวัฒนา เจ้าของ ธุรกิจประกันภัยนะครับผมก็นี่หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ตัดหญ้าเมื่อวานซืนเริ่มจะเขียวอีกแล้วนะครับ ก็อยากให้ดูครับลูกแรกนะครับของต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ริมฝั่งคลองที่ ไปถ่ายทำเมื่อวันก่อนนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็คงจะเดี๋ยวถ้าฝน หยุดตกก็คงจะนะครับนี่ผมผ่าครึ่งนะครับ ก็คงจะต้องไปตัดหญ้าบางที ขนุนทองประเสริฐแน่นอนนะครับ ลูกใหญ่ ลูกกลม ลูกกลมดึก ลองชิมดูครับไม่รู้ทำไง ก็สวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า มามา กินนุ่นด้วยกันครับผม ที่บ้านไม่มีทุเรียน ก็ต้องกินขนุน <laughs> สมัยเด็กๆนะครับ ได้ขนุนมาสักลูกหนึ่งนะครับ ก็โอ้ย มานั่งเฝ้ากันน่าเอ็นดูครับ มือดำหน่อยนะครับย้อนแสงนะครับ ปกติก็ดำอยู่แล้ว นะครับนี่ ก็ชิมดูก็หวานใช้ได้นะครับ ฝนตกหนักช่วงนี้นะครับ ขนุน มือถูกยางแล้วนะ นี่ก็ อยู่สวน อยู่ป่าอยู่เขา มีผลไม้กินบ้างก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าทุเรียนนี่ไม่มี มีแต่มันไม่เป็น พอดีผมก็ไม่ค่อยชอบกินทุเรียนด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่เปิดดูคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ส่งข้อความมานะครับ เจอเจอกันใหม่นะครับผม สั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะขนุนก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัดไปฝากคนเฒ่าคนแก่ ลูกใหญ่ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ